วันนี้กินเกาเหลา จะได้ไม่ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่
เบื่อไอ้เฟรมไอ้ของจำเป็นไม่ซื้อนะไอ้ของไม่จำเป็นกระจุกกระจิกแต่ทำไมซื้อได้อะเสีย
เถื่อนมาก นายแพทย์มาทำฉันเถื่อนสุดๆเลย
202
ไปค่ะไปซีค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แม่ปุ้ยมาหน่อยนะพี่เก็บ
อะไร
เสียงดังบวกเวท ใช้กระดาษ มา ได้อยู่ได้ไหม
กายใจดวงสว่างครับ
ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงครับ
อ่า อืม
และทั้งสอง
ความฝันของเราคืออยากเลิกยา
ครับ
ครับ
เป้าหมายอยากกลับบ้านไปเจอครอบครัวที่ดีครับ
โอเคค่ะ
มอเตอร์ไซค์
อ่าโอเค แซ่บ อุ้ยตก ช่างตีนไก่แค่นี้ไปแล้วดูเนี่ย
พร้อมแล้วครับ ไม่ครบครับ
ได้ผ้าสองผืนแล้วบอก
ครับ
ได้ผ้าสองผืนแล้วบอกผ้าห่ม
ครับเอามาจากโรงพยาบาลครับ
อ๋อโอเค25เนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกับเขาเนาะอ่ะโชคดีกินยาก่อน
เออแม่ฮัลโหลแม่ เขาสั่งขนมเด้อโอนเงินให้เลย
สั่งเยอะเหลือเกินแม่ก็ทำงาน
สั่งสองห่อ
กิน
200มั้ง
หนาวไหมลุง ไม่ค่อยหนาวเนาะ
เรื่องนะไป
ต้มก็ไม่ยาเยอะขนาดเนี้ย อ๋อ ได้ใส่น้ำมาในแก้วยังครับ
เออเข้าไปเลย
ถือเหมือนไม่มีน้ำหนัก อย่าทำยาตกนะกินเลย
เตียงห้า
เตียงห้าพยาบาลเห็นแทรกคิวเขา
ครับ
แทรกคิวเขาอ่ะ มาหลังมาแทรกเห็นอยู่
ไม่ใช่ผมออกไปคุยเฉย
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
มาก่อนนะครับ
คนจะได้รีบนอน เห็น ง่วง ตอนเช้าก็ตื่นไปสาย6 โมงเช้า
เช้า
เช้าเหรอกี่โมงเช้า สมชาย จริงเหรอ เอกภพได้ข่าวว่าไม่ได้อาบน้ำมา3 วัน เขาไล่ไปอาบไม่เย็น เขาใส่ร้ายบอก อ๋อเขาใส่ร้ายเนาะไม่จริงหรอกเอกภพอาบน้ำทุกวันเนาะ อ๋ออ้าวสะดวก
โอเค
สมชายเหมือนกัน
โดนแกล้งอีก
เออโดนแกล้งโกรธเขาไหม
เปิดประตูเข้าไปดูอีก
โกรธเขาไหม เขาแกล้งโกรธเขาไหม ไม่โกรธเนาะ
หยอกกันเล่นๆครับ
เออหยอกกันเล่นๆนะ อย่าไปหาโกรธกันแล้วต่อยกันไปส่งสุรินทร์นั่นเองนะกลับบ้านนะเว้ย
อะไรนั่นนะ
เมื่อไอ้นั่นน่ะต่อยกันเรื่องน้ำไม่อาบกันน่ะ
ไอ้ ลือชัก
ไม่ใช่
ลือชักผมต่อยมาจากสุรินทร์
อ๋อเอ็งต่อยกับไอ้ลือศักดิ์บอก
ครับผมต่อยลือชักมานะ
อ้าวเหรอ
ครับแล้วเขาก็จับเยกออกมา
อ้าวบอก
ครับก็เอาลือชักมานี่ก่อน
แล้ว เออทำไมเอ็งไปต่อยกันเรื่องอะไร
มันไปโยกเขาแรงนะ
อ๋อไอ้ลือเออ
แล้วผมบอกว่า อย่าโยกกันแรงอย่างนี้นะผมไม่ชอบแล้วบอกว่า
เอ๊ะ
โยกใคร
เออ
ผมก็เลยใส่เลย
เหรอโอ้โหอย่าไปทำไอ้ลือนะไอ้ลือน้องรักพี่นัทนะเว้ย
เออโดนลือล่อเอานะเว้ย
เออ ไอ้ลือ
เป็นตุ๊ด
ไอ้ลือเป็นตุ๊ด เออ ไอ้สมชายเรียกไอ้เกียรติชัยไหม
เพื่อนรัก
เพื่อนรักเขาสรุปเพื่อนรักใครยัง
สกิดแล้ว
สะกิดเพื่อนรัก อันนี้แบบว่าพี่แกล้งผม